รีวิวมือถืองบ 2,990 บาทในปี 2024 กับเจ้าตัว Honor X8 ซึ่งพีอัปเดตเป็น Magi OS เวอร์ชัน7.1 Android เวอร์ชัน13 ครับ ซึ่งเปิดตัวตั้งแต่ปี 2002 แต่พีซื้อมาตามลิงก์ที่พีแนบให้ข้างล่างผม บางทีของอาจจะหมดนะ เพื่อนๆลองไปกดดูครับว่าของมีไหม เดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อให้ด้านล่างคลิป บอกเลยว่าเป็นมือถือที่ราคา 2,990 บาทที่คุ้ม ซึ่งหลายคนกดตามพีวันที่พีแกะกล่อง ซึ่งรับกันเยอะมากครับ แถมนี้ประกันก็ยังมีครับ ประกันศูนย์ไทยคือประมาณสัก 11 เดือน 12 เดือนครับ ก็ถือว่าคุ้มครับ ส่วนตัวถ้ามีงบผมพี่แนะนำว่าเป็นตัว Honor X7B ครับ ตัวนี้พี่ใช้งานมาเกือบจะ 2 เดือนครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่เป็น All New ของ Honor ที่วางจำหน่ายในปี 2024 ที่บอกเลยว่าสเปคให้มาจัดเต็มจริง พี confirm ทุกครั้งว่า ROM ของ Honor ครับ เป็น ROM ที่มีคุณภาพมาก แล้วก็หน้าจอครับ หน้าจอใหญ่ 6.8 กล้องหลังคือ 108 ล้านครับ บอกเลยว่าเป็น ROM Honor เนี่ยพีไว้ใจผม และตัวชิปผม ตัวชิปมันเท่ากันนะครับผม ตัวนี้ใช้ตัว Snapdragon 680 ตัวนี้ใช้ 680 เหมือนกันผม แรมตัวนี้ใช้แรม6 จิกกับรอม 128 เพิ่ม micro SD card ไหมผม ตัวนี้แรมตัวนี้8 จิกผมบอกเลยว่าตัวนี้รอม 256สพีถ้ามีงบที่นำตัวนี้ครับ คือคุ้มจริงไว้รับขึ้น 4G ทั้งคู่นะ ในส่วนแบตครับ แบตตัวนี้ก็ถือว่าอึดสำหรับพีนะครับผม ถ้าแบตตัวนี้ผมอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมทั้งวันก็เพียงพอผมสำหรับเจ้าตัว Honor X8 ที่พีซื้อมานะครับ กล้องหลังผมตัวนี้ 64 ล้านพิกเซลมีเลนส์ ultra wide 5 ล้าน แล้วก็กล้องหน้าผมตัวนี้ 16 ล้านพิกเซล บอกเลยว่าคุณสมบัติในการใช้งานถือว่าเพียงพอมากครับ หน้าจอ 6.7 นิ้ว คือความคมชัดอยู่ที่ Full HD Plus อัตรา refresh rate 90 Hz กล้องเจาะรูขอบจอมีความบาง กับราคา 2,990 บาท จะคุ้มไปไหนครับ คือไม่อวยเลยว่า คือมันใช้งานได้อย่างดีมากๆ โคตรดีบอกเลยว่าดีจริง คือเป็นสมาร์ทโฟนที่พี่ยกให้เลยว่าน้ำหนักก็เบาครับ 177 กรัมด้วย แล้วก็มีความเบาบาง ความบางตัวนี้บอกเลยว่ามันมีความบางที่ 7.45 มิลลิเมตรครับ ตระกูล X Series ครับผม ดีไซน์คือบอกเลยว่าไว้ใจได้ครับ มีความสวยงามครับ นี่อันนี้คือเป็นตัวที่เปิดตัวตั้งแต่ปี 2002 ครับ อันนี้เปิดตัวในปี 2004 ให้ดูว่า body ครับ Honor ทำตระกูล X Series ในการดีไซน์บอกเลยว่ามีความบางแล้วจับแล้วมันเข้ามือมาก แล้วกล้องถือว่า skin tone ถือว่าใช้ได้ครับผมตัวนี้นะครับ แต่ถ้าใครจัดเต็มเรื่องกล้องก็ไปตัว X7B ครับ ตัวนั้นกล้องคือมีความชัดในการปรับ AI ตัวนั้นก็ปรับ AI ได้อย่างดีมากเลยครับ ขอชื่นชมเลย อันนี้ผมให้ดูว่าหลังจากพีใช้งานมาผมตัวนี้นะครับ ลำโพง 1 ตัวผมตัวนี้รองรับคลื่น 4G ไม่สามารถรองรับ micro SD card ได้นะครับ นี่ครับ พี่ชอบหน้าจออ่ะรู้สึกว่าหน้าจอเป็นหน้าจอที่แบบความแบบมันมีแบบความพรีเมียมของตัวเครื่องมากครับแถมหน้าจอตัวนี้ผมเป็นหน้าจอแบบ Full HD Plus แบบพี่รู้สึกว่ามันดีมาก แล้วก็ได้รับการรองรับจากตัว TUV ครับ หรือว่าในการใช้งานในการแบบดูแลถนอมสายตาของหน้าจอของเราครับ ซึ่งบอกเลยว่ามัน work มากกล้องหน้า 16 ล้าน ค่า f อยู่ที่ 2.45สำหรับพีกล้องหน้า ถือว่าไว้ใจได้ครับผมแน่นอนตัวนี้บอกเลยว่าครบ พี่ชอบขอบจอของตัวเครื่องมากครับ รู้สึกว่าขอบจอของตัวเครื่องมันบางครับ อันนี้ผมด้านล่างก็จะมีรูหูฟัง 3.5 แล้วก็พอร์ตไมโครผม USB Type C นะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมเป็นแบบว่าตัวลำโพง 1 ตัวนะครับ แล้วก็ใส่ซิมนะครับผม คือโมดูลกล้องนี่พีสัมผัสถึง feeling ของโมดูลกล้องมาก รู้สึกว่ามันมีความพรีเมียมครับ และอุปกรณ์ในกล่องครับ ก็มีเคสแถมมาให้เราด้วยไม่ต้องไปซื้อเพิ่มครับ คือสำคัญผมคือติดฟิล์มมาจากโรงงานให้เราครับ ไม่ต้องไปติดฟิล์มเพิ่มครับ ถือว่าดีมากครับ และปุ่มด้านข้างครับผม ปุ่มสแกนลายนิ้วมือ และปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงครับ ถือว่าตัวนี้ให้มาคือโอเคมากครับ พี่ชอบพอร์ต Type C อ่ะรู้สึกว่าในการ fast charge มาให้เรา ถือว่า Honor ทำผลงานในปีนี้คือดีมากครับ fast charge ตัวนี้คือ 22.5 วัตต์ แล้วก็แบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมป์สำหรับพีนั้นในปี 2024 ถ้าเทียบกับรุ่นอื่น แบตของ Honor จะมีความแบบใช้ระยะยาวที่มากกว่าครับ เพราะว่า ROM ของ Honor มันมีความเสถียรครับ อันนี้หลังจากพีใช้งานมานะ มี NFC มี GPS มี Bluetooth เวอร์ชัน5.1รองรับ Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 บอกเลยว่าสุดจริงครับสำหรับตัวเลนส์นะครับผมเจาะลึกในเรื่องนี้กล้องหลักอยู่ที่ 64 ล้าน แล้วก็ ultra wide อยู่ที่ 5 ล้าน แล้วก็เลนส์ macro 2 ล้าน แล้วก็เลนส์วัดระยะนะครับผมอยู่นี่ 2 ล้าน แล้วก็กล้องหน้า 16 ล้านสพีถือว่าสเปคให้มาคือจัดเต็มจริงครับ พี่ชอบในการ touch ในการกดของตัวนี้รู้สึกว่า refresh rate ของการ touch มันโอเคมากครับ เมนูในการตั้งค่า แล้วก็ตั้งค่าง่ายครับผม Viber นี่ครับ เราตั้ง Viber ได้ทีมได้ครับผมแล้วก็การแสดงผล เราปรับอัตรา refresh rate ได้ผมนี่ครับ ปรับเป็นสูงปรับเป็น60 เฟรมก็ได้หรือว่าปรับเป็น dynamic ก็ได้มันดีอ่ะเฮ้ยดีมาก อันนี้ขอชื่นชมเลยว่า คือใช้งานมามัน work มากครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ครับ Google สามารถใช้ได้ 100%ผมสำหรับ Google นะนี่ครับ พี่ให้ดูว่าผมว่ามันมีเมนูต่างๆให้เราใช้งานแอปต่างๆครับแอปโคนก็มีแอปโคแฟให้เราใช้ครับผมโคลนแอป Facebook โคลนแอป Line ก็สามารถโคลนแอปได้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันเกินคำว่าคุ้มกับราคา 2,990 บาท งดดราม่านะครับว่า เฮ้ย ตอนนี้ไม่มีของตอนนี้ไม่มีของ ซึ่งพีลงคลิปทำไมไม่กดในการสั่งซื้อกันครับ แต่อันนี้พีมารีวิวให้ดูว่าราคา 209 ราคา 2,990 บาท มันมีความคุ้มค่าครับ แต่ถ้าใครมีงบพี่นำไปตัว Honor X7B ครับผมตัวนี้คือสเปคคือจะเต็มเหมือนกันกับราคาไม่เกิน 6,000 ในปีนี้เป็น All New ด้วย ถือว่ามันเป็นตัวที่สเปคสุดจัดดีครับ พี่รู้สึกว่า Honor มันดีคือ ROM ครับ แล้วพี่ขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อเจ้าตัว Honor X7B ที่พี่ซื้อมาใต้คลิปนี้ให้ด้วยนะผม นี่ครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นไงบ้างผมสำหรับตัวนี้เนาะ มาดูผมเรื่องเสียงมันเป็นไงนะครับ พี่จะเปิดเสียงให้ดูนะครับ นี่ครับ พี่ขอเปิดเสียงนะครับผม
Even when you feel low, you can still go.
เสียงก็ ถือว่าใช้งานได้โอเคครับ
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range.
เห็นไหม เสียงลำโพง 1 ตัวบอกเลยว่าคุณภาพมันคือดีจริงครับ คือลำโพง 1 ตัวมันก็ไม่ได้ดีเท่าลำโพง 2 ตัวหรอกแต่พี่รู้ว่าราคา 2,990 บาท ก็ถือว่าคุ้มมากครับผมสำหรับคะแนน AnTuTu อยู่ที่ประมาณสัก 270,000 คะแนนครับ ก็ถือว่าเพียงพอเล่นเกมนะผมพี่ขอพูดเล่นเกม ROV ครับ ปรับ 60 เฟรมแล้วปรับกลางบอกเลยว่าลื่นไหลมาก PUBG ไปปรับกลางๆ ถือว่าสบายหายห่วงครับ Free Fire Map ปรับสูงสุดโคตรสบายผม และส่วนเกม Genshin Impact ที่พี่เล่นมา ที่ปรับเป็นค่าแบบว่า default ต่ำๆครับ ก็ถือว่าไหลลื่นแน่นอนผมตัวนี้บอกเลยว่า confirm ว่าเล่นเกมก็ถือว่าหลับได้ครับผมในการใช้งานครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่เกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับดีไซน์ที่สวยครับ มาดูว่าเรื่องกล้องเป็นไงบ้างครับ ขอเข้าเมนูเห็นไหมครับเมนูเรื่องกล้องครับผมนี่ครับ มีมือโปร มีพาโนรามา มีภาพถ่าย HDR มีหน่วยเวลา มีลายน้ำ มี super macro มีหมวดวิดีโอคู่ มีหมวดความละเอียดสูง แล้วก็สแกนเอกสารครับ ซึ่งการถ่ายวิดีโอผมไฮไลท์สูงสุดคือ 1080p นะครับผม ทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง แล้วก็วิดีโอคู่ครับ work มาก เฮ้ย มีวิดีโอคู่ด้วยนะครับ ซึ่งพี่ชอบแบบฟังก์ชันขนาดนี้มีให้เราขนาดนี้ ถือว่าสุดยอดครับ มีภาพถ่ายบุคคลด้วยนะครับผม นี่ครับ ซึ่งหมวดต่างๆในการใช้งานก็ถือว่าเพียงพอผมสำหรับพี่นะครับ นี่ครับ อันนี้พี่ไปถ่ายกล้องหลังมานะครับ ดูครับ skin tone ถือว่าใช้งานได้เลยครับผมตัวนี้นะครับ เห็นไหม คือแบบโห เป็นสมาร์ทโฟนที่เกินคำว่าคุ้มค่า คุ้มราคาจริงๆนะครับผมที่เราจ่ายไปสำหรับราคา 2,990 บาทนะครับผมนี่ครับ โอ้อันนี้รูปพี่นะครับผมขออภัยด้วย แต่ก็ถือว่ามันโอเคครับผมตัวนี้นะครับ นี่ครับ คือใช้งานมาก็เป็นรูปที่แบบให้ดูแบบแกลเลอรี่แล้วกันครับว่ามันเป็นไงบ้างครับผมบางทีเราก็ถ่ายแบบ เดี๋ยวพี่ก็ใช้งานจริงอะเนาะนี่ครับเห็นไหมผมถ่ายแล้วมันมีความชัดมากในการซูมครับผม คือแบบซูมแบบ ภาพมันดีอะครับวิดีโอก็ดีแล้วก็ในการใช้งานสำหรับพีถือว่าเพียงพอมากครับผมสำหรับในการดู YouTube เนาะนี่ครับผมจะเปิดให้ดูว่าดูได้สุดเท่าไหร่นะครับพี่ขอเปิดวิดีโอเลยนะครับผม นี่ครับ ดูว่าผมว่าเป็นไงบ้างในการเปิดนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ 1080p ครับผมตัวนี้ในการเปิดเนาะสำหรับพี่ก็ถือว่าเพียงพอครับ พี่ชอบในการทัชในการกดของหน้าจอมาก รู้สึกว่าในการทัชในการกดมันเพียงพอจริงสำหรับพี่หลังจากพี่ใช้งานมา ถือว่าครบจบแน่นอนครับผมสำหรับตัวนี้นะ หน้าจอมีความสวยงามมากครับผมยืนยันเลยว่าเป็นมือถือที่โคตรของโคตรคุ้มกับราคา 2,990 บาทนะครับ ผมมีหัวชาร์จเป็นตัว Honor Super Charge มาให้เราเนี่ยผมตัวนี้ก็ถือว่า fast charge ให้เราเรียบร้อยเลยสำหรับพี่ถือว่าเป็นคุณภาพที่บอกเลยว่ามันใช้งานคือโอเคครับตอนนี้ผมปุ่มสแกนลายนิ้วมือครับนี่ครับปลดล็อกได้ ซึ่งในการปลดล็อกก็ถือว่ารวดเร็วครับผมแล้วก็สามารถสแกนใบหน้าได้ผมนี่ครับพี่สแกนใบหน้าปุ๊บ นี่ครับปุ๊บเรียบร้อยในการสแกนใบหน้าเฮ้ยมันดีอ่ะไม่อวยเลยคือมัน work ครับพูดง่ายคือมัน work ครับผมบอกเลยว่าไปหามือสองในการซื้อก็ยังคุ้มนะราคา rate ไม่เกิน 3,000 สำหรับพี่ถือว่าคุ้มมากครับตัวชิป พี่ไว้ใจ Honor อ่ะ ROM ดีครับหายห่วงครับ ROM ดีในการใช้งานก็ถือว่าเพียงพอหลังจากพี่ใช้งานมารู้สึกว่ามันโอเคมากครับพี่ขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้แล้วก็เจ้าตัว Honor X7B ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ